สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน imarket จะทำการสาธิตวิธีการเปลี่ยนกระจกจอ iPhone หก ซึ่งการเปลี่ยนกระจกจอหน้าจอ iPhone หก นะครับ จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ จะต่างกับเปลี่ยนจอชุดนะครับ ถ้าจอชุดจะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีครับ ถ้าจอชุดจะเป็นรูปแบบนี้ครับ คือจะสำเร็จรูปจากโรงงานมาเลย สามารถวาง ที่ตัว body ได้เลยครับ และสามารถใช้งานได้เลย แต่ถ้าเปลี่ยนกระจกมันจะเป็นกระจกอย่างเงี้ยครับ เราต้องมาลอกกระจกก่อน เนี่ยครับ ข้อดีการเปลี่ยนกระจกคือเราได้ใช้จอแท้ตัวเดิมของเราที่ใช้อยู่นะครับ และสีก็จะสดกว่า แต่ถ้าเป็นจอชุดเดี๋ยวนี้คุณภาพจอมันจะ ต่ำลงครับ เวลาเปลี่ยนไปปุ๊บตัวงาน ยิ่งตัวงานถูกๆตัวนี้หน้าจอสีมันจะจืดลงครับ มันจะไม่สดเหมือนเดิม ซึ่งถ้าถ้าเป็นจอแท้ราคามันค่อนข้างจะ สูงกว่า แต่เปลี่ยนกระจกนี่ราคาจะถูกกว่าประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการลอกจอ เพื่อที่จะแยกจอออกจากกระจกนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการลอกแผ่นฟิล์มโพลาไรซ์ครับ ฟิล์มดำ ฟิล์มตัวนี้ความสามารถคือเป็นแผ่นแม่สีครับ ถ้าไม่มีฟิล์มโพลาไรซ์ตัวนี้แล้ว หน้าจอจะมองอะไรไม่เห็นเลยจะเป็นสีขาวอย่างเดียว
นี่วิ่งหาของเล่นเมื่อกี้ ไม่ยอมเข้ามา ไอ้เนี้ยไม่ยอมเล่นวิ่งหาของเล่น เออวิ่งของเล่นเลยไม่มา ของเล่นมันไม่อยู่ วิ่งหนีไปของเล่น
อันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นโพลาไรซ์ฟิล์มดำนี่นะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตว่าถ้าถ้าผมวางไปที่หน้าจอ ภาพก็จะขึ้น เห็นไหมครับ อ่า แต่ถ้าเอาออกปุ๊บ ไม่เห็นภาพเลย นี่ครับ จะไม่สามารถมองเห็นภาพได้ ตัวนี้เป็นแผ่นแม่สีครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการติดฟิล์มโพลาไรซ์นะครับ แผ่นแม่สีเนี่ยนะครับ โดยใช้เครื่อง
ขอตังค์ซื้อน้ำกิน เป็นหวยเป็นลม แต่เป็นหวัดนะ ขึ้นไหม
ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการติด กาว OCA นะครับ ที่เป็นมาตรฐานจากโรงงานครับ จะเป็นแผ่นใสแบบนี้ครับ อันนี้เป็นแผ่นกาวนะครับ โดยใช้เครื่องติด OCA ครับ
แม่ไปหาพี่หมิวก่อน ออกจากร้านประมาณสามทุ่มได้ป่ะ บอกก่อน แม่ไปนี่อาจจะไปเดินดูแล้ว ไม่ถึงย่าน เลิก ไม่ไปเมียไปกี่โมง
ติดกาวเสร็จเรียบร้อยครับ นี้ขั้นตอนนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการ วางกระจก iPhone หก นะครับ ตอนนี้นะครับกำลังจะเข้าเครื่องอัด อัดจอนะครับ
แต่มันก็ใส่เสื้อไอ้นี่อีกที
นี้อัดจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตว่ามันจะมีฟองอากาศอยู่ฮะพวกนี้ฮะ เราจะขั้นตอนสุดท้ายของเราจะไปเข้าเครื่องไล่ฟองอากาศครับ
ชมพูอ่ะใส่เก้าแม่
จะใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับ
ชมพูสองฟ้าสอง
อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเปลี่ยนกระจก iPhone หก ครับ ทัชสกรีนได้ปกติจอเงา นี้ทางร้าน imarket service นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิป นะครับ ถ้าท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือหรือหน้าจอโทรศัพท์ปรึกษาที่ร้านได้ครับ ยินดีให้บริการครับ ตามเบอร์นี้ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ